สวัสดีค่ะ วันนี้ Sawasdee Land&Home จะพามาชมบ้านพูลวิลล่าสไตล์นอร์ดิก ในหมู่บ้านเลควิวพาร์คที่วงแหวนรอบ สาม กันค่ะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยยี่สิบ ตารางเมตร รวมสระว่ายน้ำเกลือ สิบสี่ เมตร สามารถจอดรถได้ สี่ คัน มี ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และสระว่ายน้ำส่วนตัว สามารถพักอาศัยได้อย่างน้อย สิบสอง คนค่ะ บ้านหลังนี้มีเทคโนโลยีหลังคา สอง ชั้น ซึ่งป้องกันการรั่วซึมและป้องกันความร้อน เพิ่มความเย็นให้แก่ผู้อาศัยค่ะ ห้องแรกที่จะพามาชมคือห้องครัวค่ะ จะเห็นได้ว่ามีเพดานที่สูงช่วยทำให้เกิดความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบาย อากาศถ่ายเทสะดวก เนื่องจากความร้อนจะโดนกักไว้ด้านบนเป็นส่วนใหญ่ จึงทำให้พื้นที่ด้านล่างเย็นสบายกว่าบ้านที่มีเพดานระดับปกติค่ะ โดยเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เห็นอยู่นี้ เราแถมมาให้กับตัวบ้านเลยนะคะ ออกมาจากโซนห้องครัวจะเจอกับห้องนอนที่หนึ่งค่ะ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัว จุดเด่นของห้องนี้คือสามารถเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วยนะคะ มาถึงโซนรับแขกของบ้านกันค่ะ ซึ่งด้านหลังจะมีโต๊ะพูลไว้สำหรับให้ผู้อาศัยเล่น ซึ่งบริเวณโต๊ะพูลจะมีเพดานที่สูงและหน้าต่างรับแสงเยอะ ทำให้ห้องดูสว่างโล่งโปร่งสบายค่ะ ออกจากโซนรับแขกไปที่โซน Outdoor Party กันค่ะ โซนนี้เป็นโซนสังสรรค์ มีครัวเล็กๆ มีตู้เย็น มีเตาอบบาร์บีคิวพร้อมโต๊ะยาวแคมปิ้งที่สามารถรองรับได้ถึง สิบ ท่าน อีกทั้งยังมีที่นั่งข้างสระน้ำไว้ชมพระอาทิตย์ตกดินอีกด้วยค่ะ ต่อมาจะพาชมภายในตัวบ้านกันนะคะ โดยทางเราขออนุญาตไล่ลงมาจากชั้น สาม จนมาถึงชั้น หนึ่ง นะคะ มากันที่ห้องนอนที่สอง เตียงจะอยู่ชั้นลอยและด้านล่างเป็นโซฟาไว้สำหรับนั่งพักผ่อนดูทีวี มีห้องน้ำในตัวและยังเห็นวิวดอยด้วยนะคะ ลงมาที่ห้องนอนที่สามกันค่ะ เป็นห้องตกแต่งแล้วพร้อมเข้าอยู่ มีสมาร์ททีวีติดผนัง มีห้องน้ำในตัว มีช่องรับแสงถึงสองด้าน ทำให้ห้องสว่างโดยไม่ต้องใช้ไฟเลยค่ะ มาต่อกันที่ รูฟท็อป จากุชิ มีอ่างน้ำวนพร้อมเจ็ตสตรีมบนดาดฟ้า ที่มีที่นั่งพักผ่อนไว้สามารถรับชมวิวได้อีกด้วยค่ะ เดินผ่านทางเชื่อมมาต่อกันที่ห้องที่สี่กันค่ะ ห้องนี้เป็นห้องที่ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่เช่นกันนะคะ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัว ถ้าทุกท่านสังเกตจะเห็นว่าห้องทุกห้องของบ้านหลังนี้จะมีหน้าต่างหลายบานให้แสงเข้า ทำให้ห้องไม่มีปัญหาเรื่องความอับชื้นค่ะ มาถึงชั้นล่างสุดห้องสุดท้ายเป็นห้องเล็กนะคะ เปิดประตูไปจะเจอกับห้องน้ำ ถัดมาเป็นโซนห้องนอน จะเป็นเตียงสองชั้น และมีที่เก็บผ้าเล็กๆค่ะ โดยห้องนี้สามารถทะลุไปโซนซักล้าง และโซนเก็บของของหลังบ้านได้นะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้มีพื้นที่ slope ไว้สำหรับอำนวยความสะดวกผู้ที่ใช้วีลแชร์ ผู้สูงอายุ และสะดวกต่อการขนของค่ะ ท่านใดที่สนใจหรืออยากติดตามทรัพย์อื่นๆ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์และ ไลน์ ที่ขึ้นตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ